ซึ่งจากกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊กยังคงเป็นข่าวใหญ่ที่สังคมนั้นได้จับตามองอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนยันบอกว่าในคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถือได้ว่าเป็นการใช้อำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย ถึงแม้ว่าฝ่ายของบิ๊กโจ๊กนั้นจะทำการยื่นคำร้องเพื่อขอความเป็นธรรมโดยชี้ว่าในคำสั่งดังกล่าวนั้นมันได้ส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงและอนาคตในหน้าที่ราชการ แต่ทางด้านของศาลนั้นก็ได้เห็นว่าการดำเนินการของผู้บังคับบัญชาเป็นไปตามขั้นตอนแล้ว เพื่อการเปิดทางให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างเป็นธรรม สำหรับคำตัดสินนี้จึงทำให้สถานะของบิ๊กโจ๊กนั้นยังคงต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ต่อไป และยังคงไม่สามารถกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมได้ในระยะนี้ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามคดีดังกล่าวนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าสิ้นสุดลง เพราะมันยังมีทั้งการพิจารณาทางด้านของวินัย คดีอาญาที่ต้องรอผลในชั้นต่อไป ซึ่งมันก็อาจจะกลายมาเป็นตัวแปรสำคัญต่อเส้นทางชีวิตและอนาคตในวงการตำรวจของบิ๊กโจ๊กก็เป็นได้